นี่ดูก้อนหินเนี่ยธรรมชาติ นี่ กาแฟชงเอง พอละ แต่แล้วมันก็กวนกูมาอีกจนได้ เพิ่งจะแปดโมงครึ่งเอง ตื่นมามันก็ออกมาเลยเนี่ย มันดื้อจริงๆเนี่ย เนี่ยมันดื้อจริงๆ ชอบคุย ชอบคุย ชอบเล่นธรรมชาตินะ เออ เดี๋ยวพาไปเล่นบ้านยายทุ่งนา เกี่ยวข้าว กระโดดจับปลาดำนา ชอบธรรมชาติ เดี๋ยวพาไปดำนาบ้านยาย หามุมสวยๆ ชอบธรรมชาติ มันก็เดินหนีหันหนี ฟังเสียงนกครับ มีเสียงนก เสียงนก เสียงไก่ โอ้โห ฟังเสียงธรรมชาติ ดื่มด่ำธรรมชาติดีกว่า นี่ขึ้นโขดหินเลยครับ
ไปปูแม่ไปปูแม่
กลับแล้วเหรอ
อุ้ย แม่สี
ลงอีกแล้ว มันลงอีกแล้ว ก็วนอย่างเงี้ยแหละ
พ่อ พ่อครับ
เล่นน้ำในกระมัง ไปเล่นน้ำก็ในกระมังก็ เดี๋ยวพ่อ ทำให้ปะไปยัง ปะ ไปเล่นน้ำในกระมังก็ร้อน อากาศร้อน เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อรอน้ำให้ ได้จริงอะ เออ ทำไมอะ ไม่ร้อนหรอ
เอ้ย
ไม่เอา ไม่เล่น เออ ไม่เล่นก็ไม่เล่น อยู่นี่แหละ จะไปยังไง ลงนะ ล้อมันเอียงอยู่เนี่ย เอียงป่ะ เฮ้ย คุยขี้ดิน คุยใบไม้ โอ้โห ชอบธรรมชาติ เพื่อนมาเล่นแล้วด้วยเว้ย เพื่อนมาหาที่ขี้แล้วเว้ย นู่นเดินไปนู่นแล้วจะขึ้นเนินแล้ว ขึ้นเนินเลย อ๋อ มากลับกันเถอะ ตื่นมาก็ มาเล่นสวนเออป้าอาเอาล้อฟรี
ได้ก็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 ได้
นี่มันต้นหญ้าไม่ใช่ดอกไม้ กอหญ้าเอาทำอะไร ชอบธรรมชาติดูดิ
ก็ได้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  ก็ได้
สมุนไพรไทยอืม
หนูไหม
ไป
ก็ได้ก็ได้
กลับแล้วกลับแล้วกลับเอาพอช่วยจับ ไม่ให้จับด้วยนี่เรื่องจริง กลับแล้วครับไป ไปหาซื้อนมกินได้ไปฮะ อืม ดอกหญ้า กอหญ้าธรรมชาติ อ่ะอาบน้ำในกระมัง แค่นี้แล้วกันนะจะเก้าโมงแล้วมันดื้อจริงๆ เดี๋ยวหา ข้าวให้แม่กินก่อน บ๊ายบาย จูบ อ้าวลุกทำไมลูกโอ้จะถ่ายหน่อยอาเซียนอนกินขนมสบายเลย ไฟห้างด้วยเมื่อกี้นี้เอาบังการ์ตูนเขา บังเมื่อกี้บังการ์ตูน
ต่อต่อ
อือหืออือหืออาเซียนอนโอ้โหไฟห้างด้วยดูดิ
ต่อ ต่อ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 
ดื้ออีกต่างหากบอกว่าเดี๋ยวส่งไปอยู่บ้านยายไปไหมเขาบอกไม่เอา บอกว่าเดี๋ยวไปเที่ยวบ้านยายเสร็จปล่อยทิ้งไว้บ้านยายเลยเอาไหมไม่เอา น้องแม่พูดอะไรนะ เดี๋ยวไปเที่ยวบ้านยายส่งไว้บ้านยายเอาเลยไหม ทิ้งไว้บ้านยายเลยเอาไหมไม่เอานางงานใส่หน้าเลย
ไม่เอา
ไม่เอา งานนี้ก็หน้าแหละถ้าดื้อก็หน้า ที มันเคี้ยวมันนะ